The fourteenth hour.
การใช้ there บวก verb to be สวัสดีค่ะกิ
สวัสดีค่ะพีช
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะพูดกันถึงเรื่องการใช้ there ตามด้วย verb to be ค่ะ
เอ๊ะ there บวก verb to be นี่แปลว่ามีหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะ โดยปกติแล้วนะคะคำว่ามีในภาษาอังกฤษเนี่ยเรานิยมใช้คำว่า has หรือ have ค่ะ แต่นอกเหนือจากการใช้ has หรือ have นะคะ เรายังสามารถใช้ there ตามด้วย verb to be ได้อีกด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปฟังตัวอย่างบทสนทนาระหว่างแอนดรูและนาตาลีกันดีกว่าค่ะ
Conversation.
How many employees are there in our office?
I think there are about fifty staff members.
As you know, the A B C building was on fire last week, so there is a fire drill in our office today.
It's good preparing, I think.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะจากบทสนทนาตัวอย่างของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการใช้ there บวก verb to be พีชลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังถึงการใช้ there ตามด้วย verb to be ได้ไหมคะ ว่าเราจะใช้ตอนไหนบ้าง
ได้ค่ะ there บวก verb to be นะคะ แปลว่ามีมักจะใช้ขึ้นต้นประโยคค่ะ เช่น There are fifty employees in this office หมายถึง มีพนักงาน ห้าสิบ คนในออฟฟิศนี้ค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ There was a car accident on Silom Road yesterday หมายถึงมีอุบัติเหตุทางรถยนต์เกิดขึ้นบนถนนสีลมเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการใช้ there และตามด้วย verb to be เพื่อนๆนะคะ ลองหัดใช้ there ตามด้วย verb to be แทนความหมายของคำว่ามี เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับประโยคของเพื่อนๆค่ะ และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ